สวัสดีค่ะ พบกับสาวอีกแล้วนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวบารีวิวรถ Everest นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ Bi-Turbo ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ราคาอาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกเบาะคอนหยัคก็เพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าม้ามัสแตงแบบมีไฟนะคะ เนี่ยค่ะมีไฟตรงตัวม้านะคะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นแบบสีดำเงานะคะ มีไฟ สาม จุดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงเองก็คือเป็นคำว่า Everest ซึ่งเป็นโครเมียมมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ จะมีเม็ดสีอยู่ตรงเนี่ยค่ะ เวลาโดนสปอตไลท์ก็จะดูเงาวิบวับเลย ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่ง Victor นะคะ เนี่ยค่ะจะมีคำว่า Victor นะคะ ซึ่งตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัว Victor นี่นะคะจะเป็น มาคู่กับตัวสเกิร์ตหน้านะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำไฟ แบบตัว C เป็นไฟตัดหมอกหน้าให้ด้วยนะคะ ส่วนเซ็นเซอร์ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยถอยจอดคู่ขนานให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวไฟมัดแตงเองตัวนี้สาว custom ให้นะคะ เป็นมัดแตงวงแหวนเหลี่ยมนะคะ เป็น แอล อี ดี แล้วก็เป็น Daytime Running Light แบบวิ่งนะคะ แล้วก็มัดแตงสามขีดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ภายในด้านข้างกันบ้างนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบแนบนะคะ ขนาด สาม นิ้วนะคะ ซึ่งจะเป็นสีดำเงา ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่ง Victor นะคะ จะเป็นแบบนี้แนบเลยนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนแม็กยางก็คือใช้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่จากเดิมๆเลยก็คือจะเป็นยางกุดเยียนะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ดีเกาะถนนนะคะ นิ่มนวลนะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วน แก้มข้างกระจกหูช้างปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ แต่นี้คือเสาครอบเป็นสีดำเงาให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นไฟ วิ่งไฟเลี้ยวแบบวิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไฟ daylight แบบ เป็นไฟ เนี่ยค่ะแบบวิ่งไฟเลี้ยวแบบวิ่งให้รับกับตัว มัดแตงตัวหน้านะคะ เป็นแบบวิ่ง daylight แบบวิ่งเหมือนกัน คือตัวเดิมมาจากโรงงานจะไม่ได้วิ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นการ custom เป็นงาน custom นะคะ ให้ลูกค้าเป็นแบบวิ่งซึ่งรับกันเลยนะคะ ตัวนี้หล่อเหลาเลยนะคะ นี่แต่งเบาๆไม่ได้ไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่ารถมันหล่ออยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่าส่วนฟิล์มเสาติดให้เป็นบาน่าหกสิบรอบคันแปดสิบนะคะ เป็นเซรามิกนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวกันสาดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง ไฮไลท์ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะน้ำตาลคอนยักนะคะ ซึ่ง เป็นสีพิเศษเฉพาะ สีขาวมุกกับสีดำนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ตัวนี้เนาะ ภายในก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย SYNC SYNC สาม สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย รองรับ Android Auto กับ Apple CarPlay นะคะ ใช้งานได้อย่างง่ายเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวเกียร์เป็นออโต้ สิบ speed นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Bi-Turbo ตัวนี้เราสามารถเลือกโหมดตัวนี้โหมด ที เอ็ม เอส นะคะ สามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็น โหมดโขดหินดินทรายตัวนี้เราเลือกได้นะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้นะคะ มี diff lock ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นตัวช่วยถอยจอดคู่ขนานนะคะ ตัวนี้เนาะมีครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะออปชันคือ full option เลยนะคะ ระบบความปลอดภัยครบมากนะคะ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ เป็น จะเบาสบายเวลาเราขับช้าและก็ขับเร็วก็จะช่วยหน่วงให้เรานะคะ พร้อม cruise control และก็ Adaptive Cruise Control ตัวนี้ก็มีครบเลยนะคะ ตัวนี้เนาะภายในค่อนข้างจะหรูหราและก็กว้างขวางนะคะ พร้อม panoramic moonroof ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยจะเป็นไฟท้าย จี แอล ซี นะคะ ตัวนี้เต็ม เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบเต็มสเต็ปเลยนะคะเนี่ยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นโคมสีดำหรือโคมสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นโคมแดงนะคะ ซึ่งตัดกับสีขาวมุกก็หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็คาดท้ายจะเป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ เวลาถอยก็จะเป็นสีขาว เหยียบเบรกก็จะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนตัว กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น ท่อคู่เป็นท่อหลอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี ดำเงานะคะ เป็นท่อหลอกแต่ที่เพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าเปลี่ยนท่อนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นท่อ เจ ที ซี นะคะเนี่ยค่ะ คือใช้งานได้จริง ตัวนี้เปลี่ยนยกเส้นเลยนะคะ ตัวนี้เลยหล่อเลยนะคะ เป็นสามท่อเลย แต่ตัวนี้คือเป็นท่อหลอกนะคะ ใช้งานไม่ได้ แต่ใช้งานได้จริงคือตัวนี้นะคะ ตัวท่อ เจ ซี ที นะคะ นี่หล่อเลย ส่วนหลังคาสาวก็เป็นงาน wrap นะคะ wrap หลังคาเป็นสีดำด้านให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ภายในกันบ้างนะคะ นี่เลย ภายในตัวนี้เตรียมส่งมอบไปกับลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกพรมได้นะคะ ตัวนี้เป็นพรม ห้าดี เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อ นี่แพ็คของเตรียมส่งมอบไปกับลูกค้านะคะ ตัวนี้ภายในค่อนข้างจะหรูหราและรับน้ำหนักได้ถึง เก้าร้อยกิโลนะคะ ตัวนี้อย่างบรรทุกยาวเนี่ย ท่อนี่ยาวมากนะคะ สามารถบรรทุกได้ ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้จริงๆ บรรทุกน้ำหนักได้ถึง เก้าร้อยกิโล หรือบรรทุกสมาชิกได้ถึง เจ็ด เจ็ดคนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ตัวเบาะแถวที่สามตัวนี้นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้า ซึ่งตัวนี้เองก็คือแค่ใช้ปลายนิ้วจิ้ม แค่นั้นเองใช้งานได้ง่ายมากนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่า เนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นฝาท้ายงานฟรีนะคะ สั่งงานก็คือได้สี่แบบเลย ก็คือลูกค้าสามารถถ้ามีกุญแจก็เตะเปิดได้นะคะ หรือว่าใช้กุญแจเปิดได้ หรือว่าเปิดจาก ตรงคอนโซลด้านหน้าก็ได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้เนาะ ลูกค้าดูรอบๆคันกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะใช้เป็นตัดดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้ดูตัวรถรอบๆคันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจก็โทรหาสาวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หรือ add ไลน์ ไอ ดี ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักหาสาวมาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือสอบถามโปรโมชั่นหรือว่า ชุดแต่งนะคะ หรือว่าส่วนลดนะคะ ตัวนี้ก็คือ โทรหาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย